บัดดี้ของคุณเลขา
บัดดี้
บัดดี้ของคุณเลขา เออผัวเขาเหรอ
บัดดี้คือผัวเหรอ
เอามือเขาอ๋ออ๋อถ้าเรียกในในในอ่าประชากรเยอะก็บัดดี้
ที่บ้านเหรอ
บัดดี้บัดดี้บัดดี้ แต่ถ้าเรียกที่บ้านเป็นผัวเขา ทำไมเขาไม่ส่งรูปมาวะอยากเห็นหน้าผัวเขาจัง ขอบคุณนะครับพี่
บัดดี้ของคุณเลขาบัดดี้ของคุณเลขา แฟนเขาแอบส่งช่องให้เหรอแฟนเขาแอบส่งช่องให้เหรอแฟนเขาแอบส่งช่องให้เหรอ โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณมากๆนะครับพี่
ลุก ออกมาเดี๋ยวนี้
ไปเขาเข้ามาทำไมห้องเราอะ
อะไรอ่ะคุณพาผมมาคุณมากับห้องเรา
ไป
อะไร
เอาคุณมีอะไรพูดกับพี่ชายคุณไหมเนี่ย
เขาให้มาดูประตูห้องน้ำมาดูเขาทำไม
ไปเขาโป๊อยู่ให้เขาพี่
โอ้อะไรอีก
ออกไปก่อน
ยิบโปยหยา
ไหน
ไหน
พี่ป๊อปอย่านะ
โอ้อะไรทำไมเห็นแขนเสื้อ
พี่ไม่พี่ไม่ได้ใส่กางเกงไง ไปให้เขาเข้ามาทำไมคะ
หนูขอดูหน่อย
พี่พี่พี่ออกไปหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าผมโอ้ยผมอยู่กับปายทำไมให้เขาเข้ามาล่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
เอาเอาอย่า
โอ๊ย ใจไม่ดีนะบอกเลย
เอา ไปใส่ให้เขาเหรอ
ใส่อะไร
เขานอนหลับอ่ะ โอ้ตก
มั่วจริง
ใส่แล้วก็ไม่บอก
เก่ง
ไปเตรียมตัวไปเตรียมตัวไปเตรียมตัว